อาชีพใหม่
อาชีพใหม่
ลงเฟซ
เอาเร็วเก๊กๆหน่อย ทำหน้าเออด้วย
ลูกละ10 บาท10 บาท
4 บาท
10 บาท10 บาท
เร็วส่งให้ FC หน่อยเยอะเหลือเกิน
10 บาท10 บาท
โอเค
คุณอย่าไปให้ฉันพูดไม่พูดได้หน้าย่น
ใครจะเอาลูกชิ้นอีกก็ไปเอา
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยค่ะชอบไอติมมากกว่า
เหรอ
เอาติมอีก
ใครเป็นคนแจกเนี่ยลูก
พระอาจารย์
เหรอ ขอบคุณพระอาจารย์หน่อยเร็วเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปให้พระอาจารย์
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
ที่ให้ไอติมและลูกชิ้น
ที่ให้ไอติมและลูกชิ้น
น่ารักมากเลย
อุ้ยได้ลูกกัน
50 โลคือทั้งหมดแค่นี้ใช่ไหมครับแม่
ลูกชิ้นหมูด้วยอ่ะ
บอกว่าเค็มก็เลยเอาคืนร้าน
อ๋อไม่เอา
อันนี้มันกิโลก็ไม่รู้
ไม่เอาทอดหมดแค่นี้50 โลแม่ภาษา
หรออันนี้นะคะ
ไอ้กลมๆไม่รู้
บอกงานเยอะ
มันร่วงหมด
เออ เหรอ เหรอ เอาละเห็นไอ้นั่นไอ้ป๋องว่าจะมาไหมเหรอ
ไม่รู้
แล้วโยมเก้าโยมอยู่
เขาไปกรุงเทพวันนี้ ไอ้ลูกมีประชุม ฮะ เอา เนี่ยกรุงเทพเหรอ อ๋อถ้าบ้าปฐมเดี๋ยวก็มา ถ้าบ้าปฐมเดี๋ยวบ่ายก็มา
พักนี้ไม่ค่อยเห็นโยมเก้ามา หลายวันแล้ว
นั่นเดี๋ยวมันก็ว่าขนมปังก็ส่งมาให้
<laughs>
นี่เขาทำนี่เหรอมีในโรงครัว เออมีก๋วยเตี๋ยว อ๋อเขาโรงเรียน ไม่ใช่แบบจักมา
เชียร์ ไปเช้า
แล้ว ไอติมลูกชิ้นกล้วยทอด
อันนี้ไม้มันหายไปไหน
มันหลุดจากที่เหลือสับทิ้งไง
แล้วไม้ไปอยู่ไหน
ไม้
คุณนะ
จ่าไว้ไหนไม่รู้ไม้
ไม่รู้เขาเสียบกัน นำนักเรียนมาล่ะ
มันได้ทำหรือเปล่า
มีใครมา
ใครเอามาให้เลย
ไม่รู้เขาไปวิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คือแต่มันยศ
อ้างลุงเรียนมาอยู่ตอนไหน
เอามาแล้วอยากขายอยากขาย
ได้
ปูมา
โดนัทมาแจกด้วยเซฟไป
เราแจกที่ตอน
ปูวันนี้ปู
อะไรมาเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้วางตรงนี้ก็ได้ ที่เอามากี่ชิ้น ก่อนแล้ว
ให้กินลูกชิ้น
สามไม้
ตอนนี้เด็กใหญ่แล้วใช่ไหมครับ
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย ไม่ต้องอายเออกินเข้าไปเลย
กี่ไม้แล้วเนี่ย ไม้เดียว อร่อยไหม อันนี้ห้องไหนลูก ชั้นไหนครับ
ป.3
ฮะ
ป.3
ป.3 อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไอ
ช่วยไหมคะวางยังไงเอ่ย
ไปแล้วไปนั่ง
กินไม่หมดแล้วเดี๋ยวมาหยิบใหม่ลูก
ริมๆลูก ระวังหยดใส่รองเท้าเสื้อผ้านะลูก
อันนี้ได้แต่เดี๋ยวรอเด็กเขา กินติ่มเสร็จ
ระวังหยดใส่นะลูก นั่งเป็นแถวไป
ขอบคุณค่าก่อนนะ ขอบคุณค่าก่อน
ระวังหยดลูกระวังหยดใส่เพื่อนนะครับระวังหยดใส่เพื่อน
เนี่ยได้ป่ะ ไม่เต็มลูก
สมัยก่อนเราอยากจะกินก็ไม่ได้กินตังค์ก็ไม่มีซื้อ
โอ้โหเจออย่างนี้อร่อยนะดูเลยนะ
อ่า
ไม้ละบาทหรือไงจำไม่ได้
เรียนโรงเรียนวัดใหญ่เดินมาขึ้นรถกงน้าเรียนมาไทยเขาขาย เย็นมาตังค์ก็หมดไม่มีซื้อ
ระวังหยดนะลูกระวังหยดใส่เสื้อผ้า
ขอบคุณครับด้วยครับ ขอบคุณครับ จิ้มในนี้ด้วยมันยังไม่ชุ่มๆ จะได้ชุ่มๆ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่ไม่เผ็ด ครับ
เอาคลุกน้ำจิ้มข้างล่างเลย ครับเก่งมาก
ขอบคุณก่อนแล้วค่อยหยิบของ
ขอบคุณค่ะ
เร็วๆใครเดี๋ยวมาใครหมดไม้มีรางวัล
อร่อยไหมคะ <laughs> อยู่ชั้นไหนลูก
ม.3/2 ค่ะ
ม.3 เหรอม.3 มีกี่ห้องอ่ะ
2 ห้องค่ะ
ม.2
เขาเมื่อวานให้เวลาชี้แจง เราชี้แจงแล้วเราบอกว่าเราไปเข้าคิวไว้แล้ว
<laughs> กินกี่ไม้ดีอ้วน
ยังไง
เหรอกินกี่ไม้ดี5 ไม้
ไม่ไหวไม่ไหว
คนนี้ดีกว่า
ใครกินสองไม้มีรางวัลนะลูก
รางวัลไม้ที่3 กินหมด2ไม้ให้รางวัลอีก1ไม้ เด็กบอกหยุด โอ้ย กี่ถ้วยเนี่ย
เดี๋ยว ใครกินสอง
ถ้วยที่สอง
ถ้วยที่สอง
ดู
หมายคือ
พี่ปูกับพี่กินแล้วพี่เปิ้ล ลูกอยากเอาไอติมอยากเอาช็อกโกแลตหยิบเอาเองนะคะ ลูกอยากหยิบจิ้มช็อกโกแลต
เอออันนี้ต้องหยุดแล้วถ้ามากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว เริ่มจะอิ่ม
เอาไป2ไม้เลย
เอาเร็วราดสิราดเดี๋ยวไม่มีราด
หวานเนาะ เอาอันนี้ไหมเอาไหม
จิ้มเลยใครอยากได้น้ำจิ้มก็จิ้มเลยเลย
เลือกในถาดเลยลูก
เอาหมุนหมุน
ระวังมันหยดใส่หยดพื้นเลยระวัง
หมุนก่อนลูกหมุนก่อนมันไม่โดนน้ำจิ้มเลยนะ
เนี่ยหมุนกันเนี่ย
เออมันไม่โดนน้ำจิ้มเลย
ไม่เอาเลยเอา
นี่เก็บ
ก่อนรับขอบคุณท่าด้วยนะคะ
ที่ตักอันไหนดีกว่ากันนะคะพี่ติ่งอันไหนดีตัก
ไม่พัด
เลยดีกว่า ของหนูกล้วยเปล่าใช่ไหมคะแต่หนูเอาอันนี้
ฝรั่งไทย
อร่อยไหม
อร่อยครับ
ฮะ จำได้
ชอบกินขนมที่ไม่มี ขอบคุณครับ โอ้คนนี้หวัดดีนะไม่ได้เงยหน้าดู
เอาอันนี้ก่อน
อะไรครับ เอาอันนี้ก่อน
อ๋อสองอันเหรอลูก
ให้ชิมก่อนใช่ไหมครับ
เริ่มไวแล้ว
คิดแคทหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วกล้วยใส่แทง เอากล้วยใส่แทง
กล้วยเผาไว้
แล้วกล้วยไม่เอาเอาลูกชิ้นเสียบเลย
อร่อยนะกล้วยไอติมมาบอก
กล้วยอร่อยมากเลยนะ น้ำปู
กินกล้วยไหม กิน
เฮ้ยกล้วยอร่อยเสียบ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ถ้ามีทุ่งก็เอาทุ่งมาใส่กับบ้านด้วยลูกได้หมดไว
กินให้หมดแล้วลูก
แม่ค้าอยากกลับบ้าน
แม่ไม้เดียวก็เบอร์
ขอบคุณค่าก่อนแล้วค่อยรับนะคะ
ไม้ตา
จะหมดไหมลูก
หมดโอเค
ไม่แสงมาตอบหน่อยดิ
เก่งเก่ง
ลองไม่ใส่แล้วใส่
ใครเอาไม้เดียวพอนะลูก เอาติมให้ครู เอาเป็นขนมปัง
ครูขนมปังดีกว่าขนมปัง
เอาขนมปังเอาให้
ใครแจกเนี่ย ท่านหลวงพ่อที่แจก ลูกชิ้นและไอศครีมแก่หนู พูดใหม่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ลูกโป่งบ้างอ่ะรุ่นนี้
อยากได้เลย
อ่า เดี๋ยวตอนบ่ายมานะ
กินดอกไม้แจกลูกโป่ง
หนู เปลี่ยนท่าตักไอติมใหม่
นะ
เปิดเพลงด้วย
กี่ไม้ลูก
ไม่ไหวเอวเบี้ยว
สองไม้ก็ได้นะลูกนะ ช่วยหน่อยเถอะ อร่อยนะลูก
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ใครเอาสองไม้บอกนะจ๊ะ
ทานให้หมดก่อนก็ได้เพราะมีน้ำอยู่
แน่เลยเนี่ยโตเป็นสาวกันหมดแล้ว
ทานให้หมดก่อน
นี่สุภาพบุรุษใช่ไหมเขารอให้ผู้หญิงหมดก่อน
นั่งฝั่งนี้มั่งก็ได้ลูกนั่งฝั่งนี้ก็ได้
มันมีสาม
ทานให้หมดแล้วมาใหม่ครับ ขอบคุณค่ะ
หยดหน่อยนะลูก
ใครทำ
เอง เอาลูกหนึ่ง
เอาเฮียแสงมาสอยเร็ว ขนาดสอยไม่ใช่เหรอ
โอ้ไปแล้วไป
ถ้าไม่มีเชือกนะมันไม่ค้างนะเดี๋ยวมันล็อกไปจนได้
ถ้ามีเชือกเหรอ
ถ้ามีเชือกอยู่ถ้ามีเชือกเดี๋ยวมันหลบ
เดี๋ยวเชือกมันจะพัน
แต่ถ้าไปผูกกันก็จะกินยาอยู่ กุญแจรถล่ะ พันแจรถล่ะ
น่ายิ้มเลย
เอาลูกโป่งลูก
ไม่เอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเอามาให้ผู้สาวเร็วหยิบมาหยิบมาให้ผู้สาว
พันมือนะลูก ไว้สวยๆลูกเออ พันมือให้ดีนะ
หมดแล้วทำไงอ่ะ
เดินกลับห้องเลยลูกไปรอในห้อง
นี่
<laughs>
พันมือลูกพันมือดีๆลูกเออ อย่าให้ลูกนะลูกพันมือ รีบพันเลยนะแต่มันจะได้ไม่หลุดลูกรีบพัน พันมือตัวเอง พันมือให้ดีนะพันไม่ได้หลุดไปคุณครูไม่ตามไม่หรอก
กลับไปถึงห้องร้องไห้เลย ห้องร้อง
โน่นเดินท่ายแล้วโน่น
อ้าวลอยไปแล้ว
หนึ่งใบ
บอกแล้วบอกให้พันมือไว้
กลับมาเอากลับมาเอาใหม่
เอามือพันมือไว้ เออพันไว้ลูกพันไว้แน่นๆเลย มันจะไม่หลุดเนี่ยหนูพันอย่างเงี้ยมันจะไม่หลุดอ่ะไปเดินไป
ลอยได้ไหมครับ
อยากได้แบบลอยได้
จับไว้อ่ะไป
แก๊ปช่วยพันมือหน่อยเด็กๆไม่รู้อ่ะ
เออแก๊ปไม่ใช่พันมือหน่อย
อืม
เอามาลูกเดี๋ยวก่อนพันมือก่อนลูกพัน
อย่าปล่อยนะ
มา
มือ
ไป เป็นพี่
ของมือเอาไว้ก่อนนะของที่
ไว้ลูก
จับไว้
มือเอาไว้ไป
ถือไว้ไปไปเลยไปเลยไปเลยเสร็จแล้วอ้าวไป
จับเชือกไว้ด้วย
ไปลูก
พันมือเออ
จับไว้
ดังๆดิ
นั่นละ
จับไว้นะ
นะ พันมือลูกพันไปปล่อยปล่อยมือนู้น หนูก็ถือไปกำไป แล้วน่ะม้วนมือตัวเองม้วนมือตัวเองม้วนมือตัวเอง นั่นละไป
เดี๋ยวใครขอบคุณดังๆเดี๋ยวให้สองลูกเลย
ม้วนมือตัวเองลูกม้วนมือ ม้วนมือตัวเองทำไงม้วนม้วนไป ไม่หลุดแล้ว ม้วนมือไปลูกม้วนมือ ไป
เอาไหมคะ ใครไม่เอายกมือ แค่เอาสองใบยกมือ
ม้วนมือตัวเองลูกนั่นละ
หาเข้าแถวเข้าแถว
ม้วนไปลูกม้วนไปลูกมือ
เดี๋ยวแต่เอาไหมครับไม่ถ่ายรูป อุ้ยมันใหญ่อย่างนั้นเหรอ
สามพวง
จะได้บ้างเดือนอะไรดี
ไม่ลอยไปไง
ลูกนี้ตัวใหญ่
ไหนปลิวนะ เออ แล้วใครลืมของไว้น่ะ
เฮ้ยอาจารย์ วันนี้ของรางวัลเต็มเลยเนี่ย
ก็
มีคนเอามา
มีคนมาให้เยอะ
เออนะดีเด็กดีใจเลยเนี่ย
ได้กลับบ้าน
ถ้าไปที่ใหญ่ครับ อย่างนี้ได้แน่ๆเนี่ยเยอะมากเลย นะ เยอะใช่เป็นถุงเลยเป็นถุงเลย สมัยก่อนเรายังไม่เคยได้เยอะขนาดนี้เลยอย่างมากก็ชิ้นเบอร์ไม่ได้ต่างหาก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ของสี
เอาไปตั้งโจทย์ให้เนี่ย ต้องตั้งเรื่อง
ขอบคุณค่ะ พ่อ
วงอะไรนะ
ไอ้แต๋วขายลูกชิ้นให้หมดนะ
ลูกโป่งคุณทำ อันนี้ลูกโป่งพระธรรมพระธรรมเลย
เดี๋ยวถ้าชุดนี้มันไม่เอา ต้องหยุดทอดแล้วล่ะ
มันไม่ไหวแล้วล่ะพี่
โก้ โอ้แจ้งโก้ต้องให้โก้สองลูกอะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวให้มันสองลูก
เออ
อันนี้จะทอดนะอันนี้ไปให้มาอย่างเงี้ยนะ
อ้างพี่ที่เหลือให้อันนั้น อันนี้แถม
โอ้ ก็ได้แถม เจ๊ได้หนังลูกเลยอ่ะ
เออนี่ก็มีโก้เดี๋ยวพูดอีกใครมีโก้ให้สองใบ เออใครมีโก้ให้สองใบ
แล้วก็มีแกะ
มีแกะให้สามไงแกะมันคู่กันไหมเหรอ เอาถือไว้อันนึง
ขอบคุณครับ
เอาไหมครับ โอ้คนนั้นเด็กน้อย ดูดิมองตาแป๋วแล้ว
กล้องเลยนะ
รู้งาน
มันนึกว่ามึงจะถ่ายรูป
โทษมึงอะไรโทษมึง ม้วนไปหน่อยก็ดีลุงไม่ได้ม้วนมือ
ใครมีโค้กบอกเดี๋ยวให้ สองอัน
สองลูก
มายืนกับป้าๆหน่อยลูกมายืนกัน
ป้า
นู่นยืนนู้นดินู่น
มองกล้องก่อนโอ้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอเดี๋ยวคนในลูกโป่งอย่าเพิ่งไป
ผมแกะ
ลูกยืนเฉย
เฉยๆนี่ยืนเฉย
ๆหนูยืนเฉยๆเดี๋ยวค่อย
ๆเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว ไอ้โย สุดยอด
แม่งขับคอปเตอร์ไม้ไผ่อันหนึ่งว่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปสวย
รักผ้าไทยของไทยลูกสวนอยู่ตำลองทงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวมไม้ รักสมัคร ที่ไทยที่รักสงบแต่ที่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สาลาเรือทุกอย่าไปชาพี พระโลประเทศไทยสวีวิชัยชโย
เข้าไปเอาเลย
เดี๋ยวถ้ามาเอาอีกต้องร้องอีกเพลงนะ ต้องถ้าไม่อยากร้องต้องรักษาดีๆนะ
มานี่ใครได้แล้วมานี่เลยมานี่เลยได้แล้วมานี่มาปลูกก่อนเดี๋ยวลุงติ้วอีก ปลูกให้มาเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมาปลูกก่อน
ไม่ได้อ่ะ